ไหนคะมา
นายกอันนี้ลงก็ป่ะนายกเก่าลงก็ นายกดม
ตอนหนีลงไหมเนี่ย ตอนนี้กำลังดำลงไปเจ้า เพื่อจะดึงรถขึ้นแล้วเจ้า
วันแรกฝนตกนะ
ตอนนี้กำลังยกขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ
แล้วครับเจ้ามันยืนแล้ว
เจ้า คนต้องข้ามเจ้า เอ๊ะมาไปหาอะไรกัน ตอนพูดจริงเหรอ
หารถกระบะ
ตอนนี้กำลังดึงขึ้นนะคะ เครื่องไม่กระแล้วไม่ค่อย จะ ยัง คนขับมาได้อยู่ในรถเจ้าคนขับคือคน ข้ามไปจะได้ ไปบ่ได้
ตอนที่ผมข้ามเนี่ยมันอยู่เส้นเนี้ยเหรอครับผมคิดว่ามันข้ามได้ไงเนี่ยเส้นนั้นอ่ะ ถ้ามันลงไปถึงนั่นจริงๆมันน่าจะข้ามได้อยู่อ่ะ ทีนี้คนลงไปแล้วนะน้ำมันแรงน้ำน้ำมันเข้ามาเยอะอ่ะ เข้าหมดเลยสี่ล้ออ่ะ ล้อหลังนี่ลอยก่อนเลยอ่ะเพราะว่ามันมันไม่มีน้ำหนักอะล้อหลังอ่ะ
มันเอาไม่อยู่
ครับ กลับไปฝั่งนู้นน้ำมันอยู่เส้นเหลืองที่หนาๆเนี่ย แล้วทีนี้ลงไปล้อลอยครับล้อหน้าลอยล้อหลังลงล้อหลังลอยน้ำปะทะหัวเก๋งใต้ท้องหัวเก๋ง พาลอยแล้วก็หมุน หน้าบิดมาฝั่งนี้ แล้วก็ตกลงไปในร่องนะครับ
ครับ
นะครับนั่น
แล้วพี่พี่ออกมาได้ไงครับ
เอ่อผมรถกระจกก่อนที่จะข้าม น้ำหลากเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ได้แฝงครับมีคาถาหลวงปู่ทวด
อ๋อมีคาถาหลวงปู่ทวด
ครับผม
ครับ
ธรรมดาจะต้องแฝงหลวงปู่ทวดเลย
รถรถจมไปลึกยังพี่ออกมาได้
ไม่ลึกครับแค่มิดหัวเก๋ง
มิดแล้วรถเกิด
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุจมน้ำนะ
เพราะว่าช่วงเย็นฝั่งนู้นเขาข้ามมาได้
ครับ
ผมจะกลับหัวค่ำผมกลับไม่ได้น้ำมันมาผมไม่รู้
ครับผม